รถเล็กรถเสามาแล้วท่านผู้ชม แต่ยานเนาะ <laughs> แต่ยาน สบายดีท่านผู้ชมนะครับพบพอสาวภูไทคนไกลบ้านคือเก้าอีพีนี้ก็สาวภูไทยังอยู่เพื่อนน้องตุนกับเพื่อนน้องสุดใจกับนั้นเด้อท่านผู้ชม พี่สุดใจ มาสบายดี เอฟ ซี เอ้ยดู
สวัสดี
นี่น้องสุดใจคือน้องน้องตุนเด้อท่านผู้ชมวันนี้กับสาวภูไทกับ มีภารกิจเอาเฮเอาทรายมาแล้วก็เอา อุปกรณ์เฮ็ดเฮือนนั่นแหละท่านผู้ชมกับมีเสาแน่วันนี้นะ ไปไปติดตามชมกันเลย มาเคลียร์บนอันเว้นนั่น ลงอัน ทราย เฮนะเอาลงแล้วแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ เพิ่นกลับเมื่อเอาอีกนี่ก็ประกันมาอันกวาดอันโตไหม แม่เพิ่นกับ สุดใจท่านผู้ชม เด้ มันยังเลยสุดใจ
เว้น
เออ
ออด
ออกมาละ <laughs> ลมก็แห้งแห้งท่านผู้ชมเลย พากันเอายังเอาเว้นอันทรายบนนี้นะ เด็กอันนี้ก็คือปูนเอามาว่านนี่ท่านผู้ชม พากันปกเว้นอยู่ในเนาะนี่ นี่เพิ่นอัน เคลียร์กัน ขุดเม่นบ่นั่นน่ะ เสียหญ้าพุ่นน่ะมันสิแล้วไว้หั่นในทรายมานี่บ่ทันได้นี่ <laughs> สุดใจเสียหญ้าอันสิเอาอัน ทรายลงท่านผู้ชม แล้วก็ทรายมาลงแล้วก็สิเสาแน่มื้อนี้นะ เสาก็คืออุปกรณ์เฮ็ด เฮือนนั่นแหละท่านผู้ชมเหล็กหลานั่นแหละ น้องสุดใจนี่ดุอะไรมื้อนี้นะ ฟ้าวบ่ได้ซื้อขนมเฮามาให้น้องเลย อันกินข้าวอยู่อัน อันแห่สายมาเด้อมาฮอดแล้วเด้อพากัน ข้าวแล้วมาเลยทำ ไปซื้อของมาต้อนให้น้องเลย เดี๋ยวรอบบ่ายสับไทยออกนอกภาษาซื้อของมาต้นน้อง ประการนั้น อีกหนึ่งด้านน้องตุ้นไปอันเคลียร์ทางทำซุม ไปเบิ่งน้องสุดใจไปเบิ่งน้องตุนเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ไปไปเบิ่งน้องตุนก่อนบัดนี้ ตุนนั่นเคลียร์ทางอัน รถเฮามามันไปหลุมทำส้มเพราะว่ามันแคบบางสามใจสิเป็นทางปกตินะ รถใหญ่มัน บ่อยากหลุมปานใดแล้วก็ใกล้เฮือนนั่น ไม่เท่าเพิ่นแน่ เลยพากันเคลียร์ทางอีก ให้มันกว้างเดี๋ยว มาเฮือน้องตุนสบายดี เอฟ ซี ก่อน น้องตุนสบาย เอฟ ซี เอ้ยแน่
โดยสบายดี
โอ้ยน้องบุกเถอะเนาะ <laughs> เคลียร์ทางเคลียร์ทาง เดี๋ยวรถทรายครับว่า รถแรกเอาหินเฮาเลยมันมันจะแคบมันก็เลยเอา หัดหมางหูออกเองมันเพราะว่าเฮาก็รถมันจะแล่นเฮาไปแล้วเฮามาอีเนาะน้องตุนเนาะ
โดย
เพราะว่าสิเอาดินเฮามาถมอีเด้
โดย
ต้องเคทางกว้างๆมันยามมันถือเฮือนเพิ่นทำซุมื้อถือเฮือนเพิ่นพอแห้งไปเกาะเฮือนเพิ่นเนาะน้องตุน
โดย
เสีย เสียหยังกันกันฮีดเขาเจ้า เกาะเฮือนเพิ่นนี่
จักเดเฮาก็บ่รู้คือสิแม่น
มีควายมีหมูเลยเนาะ
แม่นแม่น
กันรถเกาะอันเฮือนเพิ่นนะทำส้ม ก็เลยเฮาก็เฮ็ดกว้างๆ เคลียร์ทางเอา แล้วก็ โหก็โหอัน พี่น้องญาติเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวจะมา เฮ็ดแล้วก็จะค่อยมาแปลงให้เพิ่นเอาดินเอาผู้เฮาโทถึง นั่นก็คืออายเพิ่นขุดหน่ออ้อยอ้อ สุดใจเด้ไปแล้วแม่เฮ็ดซอยเอ้ยนะสุดใจ
มีน้อ
เออนอก็คือเสียมเด้อท่านผู้ชม <laughs> น้องว่านอ เสียมนะเจ้าเอิ้นนอบ่สุดใจ
โดย
โอ้ นอเนาะ เพิ่นนั่นฝั่งกันแน่นๆเนาะน้องตุ้นเนาะ แบบว่า มัน เลิกเดี๋ยวซ้ำส้มคุมเพื่อสิน้องขุดได้แต่ละขุม นั่นน่ะฝั่งอันน้องอ้อยไปฝังบนใกล้น้ำมันนี่ ให้น้องอันเฮ็ดจะได้กับแป๊บเดียวเดี๋ยวรถทรายก็เข้ามาเลยท่านผู้ชม พุทธามันนี่ไปซะเด้พุทธานี่เนาะ เห็นลิฟไปลิฟมาอยู่ไปทางไหน
อยู่เฮิรนนั่นแหละ
อยู่เฮิรน บ่มาเฮ็ดเวะซอยเนาะสุดใจเนาะ ให้น้องตุนเอ้ยตุนกับตูเฮ็ดเวะ เอิ้นมาเฮ็ดเวะไป <laughs>
เบิดแล้วว่า
ขุด
เจ็บบ่สุดใจ
ได้บ่ เอาซอยกันซอยกัน
ไป ไปไป
<laughs>
แม่น
ได้บ่ เอาน้ำเทาะเสิร์ฟได้บ่ล่ะ
ไปจ้ะ เอ้าอุจจอกอีก
หน้าจอกหน้าหน้าเขียวๆนะเอามาตักใส่โลด
เนี่ย
เออ เออมาตักใส่มันเฮากับสลิกไป เบิ่งเอ้ยไปหิ้วมาเฮ้อเบิ่ง หิ้วให้น้องก่อน สุดใจหิ้วบ่ได้ เออ เอาสุดใจตักใส่ เอา เอา ตักใส่เลย เออ แน่ไปแล้วไปฝังอยู่บนนั้นต้นนั้นบนมีน้ำนั่น จะงาม
พ่อก่อน
อืม เอาสลิกบัดนี้ <laughs> สลิก <laughs> อันเดแน่
ได้ได้แล้วคุณ
เออมันง่ายด้วยเราสุดใจเนาะเห็นนี่เนาะ
โดย
นี่แล้วละวันนี้
เอาเลยอีกเลยนี่
พอละบัดนี้ ตัวนั้นตัวนั้นก็อ้อบอก
เอาหมดเลย
เอามาเลยเอาอ้อ
โอ้ย โอ้ย ว้าวตก
อืมสุดใจหิวไปแล้ววันนี้ ทั้งแดดทั้งลมน้ำสมมาบ้านน้องตุนนี่ <laughs>
อะไรได้บ่ได้บ่
เอ้ยว่าสิบอกออกกะย่ามันได้เลยเด้มันวิดเลยให้เราแฮกมานี่นี่ ไปได้ไปเฮาโฮมไป บอกออกกะย่ามันกว้างแล้ว
ไม่เลย
ไป เอาน้ำเฮาไปเว้น เอาน้ำไปเว้นทำส้มมันนี่ เคลียร์ทางดู ดู ไปเฮาก็
จ้ะ
เฮาโฮมก่อนมันนี่ ผู้บ่จ้อยกับขี้ฝุ่นกุ้มอยู่เนาะ ว่า ไปไปให้เพิ่นไปไปอยู่โฮมมันแดดละแล้วละเคทางกะ ได้ละพอได้ละ นี่
เอ้า
เอา เอาบ่จ้อยพออ้อบ่สาวไทยแบบเฮียวอ้อ มีแม่นบ่ได้เลยนะบ่จ้อย ได้แล้ว เอาเอาที่อันสบายบ่หั่นแหละ เอาสบายบ่ท่านบ่จ้อยเฮาออกอีกสบายทางเพิ่น เนาะสุดใจเนาะ
โดย
พักก่อนเนาะเดี๋ยวทรายมาฮอดเนาะ
โดย
เมื่อยบ่
โดย
<laughs> มื้อนี้ท่าสติ๊กท่าอัน ครอบตาได้ทำสุบมื้อนี้ได้น้องสุดใจเฮาได้กว่าเออตุนอีได้มื้อนี้นะ เซ่บัดนี้ไผเด้เนาะจีนั้นเนาะ กว่าเออตุนแล้วบัดนี้ เอาเอาของไผท่าอันซบหั่น
เอ่ย
ของเอ้ย โอ
โดย้
ยหมดของไอ้ตุนจะไปเฮ็ดได้แล้ว <laughs> ตัวก็จะเป็นผู้สาวแล้วตัวกะ
โดย
<laughs> ทาสติ๊ก มื้อนี้น้องสุดใจเฮาบ่ใจเอ้ยจะเบิ่งมื้อนี้งามนี่ทาขอบตาทาหยังก็
เมื่อวานนี้ซื้อเลข รถน้องตุน
เกิบ
เกือบถือ ซื้อเก้าศูนย์มันออกแปดศูนย์
เอ้ยบ่ได้ซื้อยับ ซื้อยับซื้อยับลงเนาะเฮาซื้อยับหึ้นเฮาบ่ได้ซื้อยับลงทำสมเอ้ยผิด
ออกแปดศูนย์เขาซื้อเก้าศูนย์ก็สั้นโอ้
ผิดโอ้ยมันจะได้เงินมาล้างรถอันน้องตุ้นแล้วมื้อนี้
โดย
แกะเอาอยู่ในรถเพิ่นละแกะไปแกะมาเลขตัวเลขก็ก็ยังบ่นั้นซื้อซื้อยับมื้นบัดบ่ได้ซื้อยับลงทำสมเอ้ยมันจะได้ ได้เลยอัน บ่ได้หลายเนาะบ่จ้อยเขาได้ก็ประมาณ
สองพันกว่าบาท
สองพัน กว่าบาทเนาะ
คันถ้าถือก็สามพันเลย
อืม
สามพันแปด
ยันมีอยู่ในนี้ดิ
สามพันบุแล้วได้สามพันบุแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสาวผู้ไทยสิไปไปเบิ่งอีทำสมเอ้ย มันยังมีบ่นึงอี
ยังบ่ยอม
ยังบ่ยอมมือวันศุกร์มื้ออื่นอี มื้ออื่นอีทำส้มสาวผู้ไทยมียอมต้องมีงวดนึงแหละถือนำเลขน้องรถน้องตุ้นนี่นะ น้องตุ้นได้ซื้ออยู่บ่วานนี่นะ
มันคอหวย
อืม นี่นะเมื่อนี่โอ้ยพากันนะบ่จ้อยก็ซื้อยับหึ้นยับลงเนาะว่า
มันคอหวย
บัดแปดสิบผัดเพิ่นก็เว้าได้ว่าตระกูลนกอ้อมื้อนี้ว่าจักเซว่าตระกูลนกเพิ่นไม่เอาเซได้แต่ศูนย์บัดเก่าผัดมันเอาไปเว้นอยู่ไสเก่าบัดนี้เนาะ <laughs> มันเอาแปดมาซื้ออีโอ้ยว่าสิได้ท่านผู้ชมไม่สิได้เงิน มาล้างรถน้องตุนแล้วไปมีแต่ล่อล่อทรายมาท่านผู้ชม ล่อทรายก่อน รถเล็กรถเสามาแล้วท่านผู้ชม รถเพิ่นปะ วิทย์บ่พุ่นละ รถเพิ่นพันยาวเนาะ วิทย์บ่ ไปทางนั้นหลายเด้อ วิทย์บ่ วิทย์บ่
อ๋อ
มาเบิ่งกัน โอเควิทย์ละ ไกลเฮือนเพิ่นท่านผู้ชม ลูกได้ลูกย้ำออกลูกย้ำออก ย้ำออกลูกย้ำออก อย่าไปใกล้รถเพิ่นได้ โอ้อยากลุกอีได้ท่านผู้ชม เด็กน้อยก็หลายหลายท่านผู้ชม
เด็กลงมา มันมันเจีย เดินจะไป
ตอนนี้ก็มันเอาเหล็กเอาเฟือลงเอาเสาลงท่านผู้ชม
เอาเข้ามาเลยก็ต้อง เอาสั่งเป็นไปเป็นเป็นกลาง ขารุ่นก็เป็นคนต้อง แล้วเขาบอกมันเป็น
จับจับซอยเด้ มันหนักเนาะ จับยกขึ้นเถอะนะเขาหมาย <laughs> ยกมันวิดครอบนั้นเนาะ มันหนักเนาะบ่จ้อย อย่าห้ามไปได้ยานนะ แต่ยานเนาะ <laughs> แต่ยาน
ย่านที่โลขาแล้วมัน
ใส่มาตรฐานแล้วเนาะ นี่ลงแล้วเลยทำซุ่ม เสาก็ลงแล้วละ ทรายก็ เรียบร้อยทรายก็ทำซุ่ม น้องตุ่น
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
ได้ครึ่งอะไรได้ครึ่งนึงอะไรครึ่งทางอะไร
โดย
เสาก็ได้มาแล้วยังยังอีกประมาณเจ็ดเสา
โดย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่เอาเอามาก้อนแปดเสาก่อนทำซุ่มเพราะว่าเพิ่นก็ ยังบ่แล้วนะเพิ่นเฮ็ดก็คือว่าเนาะบ่ใจเนาะแบบว่าเสาก็ไปสั่งก็ มันหลายเนาะหมดเมืองเซโปนก็เอาทหารเพิ่นทำซุ่มเว้ย
แม่น โดย
คือทางหลังน้องก็เล็กก็มาแล้วทำซุ่มเล็ก ปะยังยัง ยังไปไกลๆเอ๊ะ เล็ก ก็เอามาเรียบร้อยแล้วทำส้มเล็ก เล็กปอกเล็กหยังเล็ก เส้นก็เอามาหมดเลยปูนก็เอามาแล้วทำส้ม มีแต่รออีดินจี้กับเสาและสมบูรณ์เลย
โดย
เนาะ
โดย
ยกยกเลยบัดนี้ยก ยกเสาเลยประมาณอาทิตย์นึงนี่ เธอได้ยกให้น้องได้ทำส้มเลย ยกแล้วสำเร็จแล้วก็ เอาดินเข้ามาถมแล้วก็ก่อขึ้นไปอีกเนาะน้องตุนเนาะ
โดย
ก่อแล้วแล้วก็ มุงหลังคาทำส้มมุงหลังคาโบกอย่างเรียบร้อยให้น้องเฮาไปเลยบัดนี้
โดย
มีแต่ติดตามกันไปเรื่อยๆทำส้มเนาะน้องตุนเนาะ
โดย
เอาละสาวผู้ไทยก็สิ จบคลิปกับน้องตุนเลยคลิปนี้ก็ผู้ใดเฮาเบิ่งคลิปสาวผู้ไทยก็กดไลค์กดแชร์ได้คลิปนี้ก็สบายดี
โดย สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยเด้อให้ยอดวิวสาวผู้ไทยปังๆเฮงๆเด้อสาธุ
โอ้ ยโดยโดยมื้อนี้ก็วันศีลวันพระเนาะทำส้มให้ยอดวิวปังๆแน่
โดย
ให้มีรายได้นำหมู่ได้ทำส้มเว้ยยังบ่ได้มีรายได้ได้สาวสาวไทยนะพันกดก็มีแต่ว่าเงินทุกๆเดือนก็โฮมเว้นเท่าแหละทำส้มเอ้ยเพราะว่ายอดวิวก็บ่ดีหั้นนะให้ยอดวิวปังๆเลยเด้อคลิปนี้ก็